สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันดีเลิกดีเนาะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ แป๊บเดียวก็สิ้นเดือนเมษาอีกแล้วนะคะ คันนี้ก็ปลายทางเจอกันได้ค่ะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ใกล้ๆกันนี่เองเนาะ บ้านลูกค้านะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆเลย ที่ให้ความเชื่อใจแล้วก็ไว้วางใจมาสั่งจองรถจากทางอู่ของเราไปไว้ใช้งานนะคะ คันนี้ก็เป็น ฮีโน่เมก้า เจ โอ แปด ซี ค่ะลูกค้า หกสูบปั๊มสายนะคะ สองร้อยสิบ แรงม้านั่นเองค่ะ รุ่นยอดนิยมขายดีเนาะ คันนี้ลูกค้าก็ได้มาสั่งจองไว้ตั้งแต่เป็นหัวลากคัสซีนะคะ อ่า สไตล์ตกแต่งลูกค้าเลือกเองทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกสี แล้วก็ลวดลายนะคะ อ่า ลูกค้าสามารถเลือกได้ตามชอบ อู่ของเรายินดีจัดให้ตามที่ท่านต้องการใช้งานนะคะ ราคาไม่แพงไม่แรง จับต้องได้ทุกคัน เดี๋ยวให้ช่างขยับก่อนค่ะ พอดีเมื่อคืนนะคะ ฝนตกทั้งลมด้วยเนาะ ช่างล้างทำความสะอาดนะคะ เช็ดถู รอเลิกดีลูกค้าตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ ฝนสาดอาจจะเปื้อนนิดนึงนะคะ ก็ขออภัยด้วยเนาะ อ่า แต่บอกเลยค่ะว่า อ่า ไม่เป็นผลกับความหล่อของตัวรถแน่นอนค่ะอ่า คันนี้ก็เป็นสเปคอูนะคะ มาตรฐานเลย ยาวอยู่ที่ สามเมตรหกสิบ รวมท้ายนะคะ อ่า กระบอกดำก็เป็น สี่ ตันค่ะลูกค้า คันนี้เป็นสีชมพู มุกน้ำเงินไดมอนด์ นี่ค่ะ สวยๆแจ่มๆ หวานเจี๊ยบมาแต่ไกลแน่นอน แต่งเต็มเลยค่ะ คันนี้ ด้านหน้าราวไฟเนาะ แปลงโฉมหน้าค่ะ กระจกจอจานค่ะ กันชนย้ำหมุดยื่นแล้วก็ครอบแคปเป็นเลสนะคะ จัดให้ตามที่ลูกค้าต้องการเลย ตามสั่งค่ะ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่ รองดักน้ำใส่ให้นะคะ ทุกคันไม่ว่าจะเป็นความเร็วหรือธรรมดา อ่า เครื่องตัวธรรมดาเราก็ใส่ให้นะคะ อ่า ดูได้เลยค่ะ งานจากทางอู่ของเราเนาะ งานช่วงล่างนะคะ นี่ กระบอกสีเหลือง ดุมล้อสีเหลืองค่ะ ก็ตัดกันกับสีชมพู นี่สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวอ่ะแม่ค้าพาชมภายใน อ่า นี่เลยค่ะ เป็น วี ไอ พี สีน้ำตาลตะเข็บคู่นะคะ ลูกค้าสีเหลืองค่ะ ก็เรามีตัวอย่างผ้าเบาะให้ลูกค้าได้เลือกตามที่ชอบเช่นกันนะคะ แล้วก็หลังคา วี ไอ พี อันนี้ก็จะเล่นสีผ้านะคะ สวยมากๆเลย เบาะแคปเราสร้างให้ใหม่เลยนะคะ สร้างให้ใหม่ เราจะไม่หุ้มทับตัวฟองน้ำนะคะ ของเดิมนี่จะเป็นฟองน้ำมานะคะ ลูกค้าด้านล่างมันจะบางมากเลยนะคะ เผื่อลูกค้าไปใช้งานสักประมาณ เอ่อไม่ถึงเดือนเนาะมันก็จะแตกนะคะ เพราะว่าบางที่บางบางเจ้าเนาะไปทำงานนะคะ บางพื้นที่เราต้องได้นอนหน้าดินนะคะ นอนที่บ่อดินเนาะอ่าอันนี้เราก็เพิ่มความแข็งแกร่งก็คือสร้างให้ใหม่เลยสำหรับตัวเบาะแคปนะคะ ลูกค้าแข็งแกร่งทนทานแน่นอนเนี่ยค่ะ จอเครื่องเล่นมีให้เรียบร้อยนะคะ ที่พักเท้า วี ไอ พี อันนี้ก็กลัวรถลูกค้าเปื้อนเนาะ เพราะว่าฝนมันตกนะคะอ่าช่างก็ขยับเข้าขยับออกก็รองหนังสือพิมพ์ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ นี่ดูงานได้เลยนะคะ สีสวยแจ่มมากๆเลย อ่านี่ก็ชมหน้าเครื่องยนต์ค่ะ เจ โอ แปด ซี นะคะ หกสูบปั๊มสาย สองร้อยสิบ แรง อันนี้ก็เป็นรุ่นที่ลูกค้าตามหา นะคะ รุ่นยอดนิยมเลยเนี่ยค่ะ ช่วงล่างเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ กระบอกโช้คตัวช่วยปากนกแก้วนี่เราใส่ให้ทุกคันนะคะ ดูงานได้เลยนะคะ ช่างก็อัดจาระบีเก็บให้ เรียบร้อย พร้อมใช้งานได้เลย
ต้องไปโต้ที่ส่วนมันมันมากำลังมาเป็นเลยสองปีแล้ว
ยางเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะคะ ทั้งหกเส้นค่ะ ดุมล้อสีเหลือง อ่านี่ค่ะสำหรับท่านใดสนใจเบอร์โทร สอบถามได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า เจ็ด แปด ห้า ห้า ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก สอง แปด ศูนย์ แปด สี่ จัดไฟแนนซ์ซื้อผ่านธกสตัดสดเรามีพร้อมบริการให้ลูกค้านะคะ แล้วแต่สะดวกแบบไหนสามารถพูดคุยหรือว่าแจ้งรายละเอียดจากทางอู่ของเราได้เลย ช่ำๆค่ะ สวยมากค่ะลูกค้า งานเชื่อม ซี โอ ทู นะคะ โชว์เกล็ด
ของเจ้าเท่าไหร่
ดูลายได้นะคะ นี่ลายคมมากๆเลยค่ะลูกค้า อันนี้ช่างยกดัมอยู่เนาะ ยกหัว อ่า เช็คความพร้อมอีก ทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพามาชม ฝั่งนี้นะคะ ติดฟิล์มกรองแสง ระบบแอร์เช็คให้เรียบร้อยค่ะ พร้อมใช้งาน ลูกค้ารับรถไปลุยงานได้เลย อ่า แตรด่วนก็จัดให้ตามที่ลูกค้าขอ ท่อแฝดสามค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นพักหะนะคะลูกค้า ถ้าเป็นเครื่องปั๊มสายเนี่ยเราจะใส่เป็นพักหะให้ลูกค้าเลย อ่า เสียงก็ จะดังสไตล์แปดสี่นะคะ กรองอากาศก็เปลี่ยนให้ใหม่ แล้วนะคะ เรียบร้อย อ่า เหล็กค้ำดั้มมีให้เหมือนเดิมนะคะ นี้ใช้งานจริงได้เลย เนี่ยค่ะ เวลาลูกค้าไปใช้งานเนาะ ไม่ต้องไปหาไม้หรือหาเหล็กมาค้ำนะคะ นี่เราก็มีให้สำเร็จเรียบร้อย เราก็สามารถเช็คช่วงล่างได้แบบสบายใจนะคะ แหนบเสริมเพิ่มให้ทุกคัน นี่ดูงานได้นะคะ เสาหน้าเสาท้ายผ่าลงมาซับให้แบบนี้เลยของเราซับให้สามชั้นนะคะ ลูกค้า ซับให้สามชั้นนี่ดูงานได้นะคะ รอยเชื่อมเชื่อมเต็มทุกจุดข้างในนะคะ ช่างก็เชื่อมสำหรับตัวบานพับ อ่ามันก็จะช่วยให้ อ่ามันเหนียวมันแข็งแกร่งทนทานขึ้นกว่าเดิมเนาะเราจะไม่ได้เชื่อมแค่ ตัวด้านนอกนะคะ แต่ด้านในเราก็เชื่อมให้ด้วยเนาะองค์ประกอบหลักทั้งหมดเป็นสี่มิลหมดเลยนะคะ เราเน้นความแข็งแกร่งทนทาน งานที่ได้คุณภาพแล้วก็มาตรฐานนะคะ เวลาลูกค้าไปใช้งานจริงลูกค้าจะรู้เลยนะคะ บางท่านนี่คือเวลาลูกค้ามาเลือกมาซื้อรถเนาะเราไม่ได้รู้รายละเอียดอา องค์ประกอบแต่ละอย่างแต่ละชิ้น แต่ละส่วนของตัวรถนะคะ แต่อู่ของเรานี่คือแม่ค้าแจ้งชัดเจนเลยนะคะ เพราะว่า อยากให้ลูกค้าได้ได้แบบ ดูงานเนาะได้ดูงานไปใช้งานนี่คือ ไม่ว่าแต่ใครนะคะ ลูกค้าซื้อของแล้วต้องย่อมอยากได้ของดีนะคะนี่ดูตัวเติบหน้าของเรานี่ก็จะเป็นสี่มิลนะคะ เห็นไหมคะเชื่อมเต็มให้ทุกจุดเลย อ่านี่ค่ะเดี๋ยวแม่ค้าซูมให้ดูใกล้ๆนี่เห็นไหมคะ นี่เชื่อมเต็มยาวจนสุดเลยนะคะ นู่นเลยค่ะ เห็นไหมคะเชื่อมเต็มให้ทุกจุดนะคะ บางครั้งคือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่เราใช้งานจริงนี่คือ มันช่วยยืดอายุการใช้งานรถของลูกค้าไปได้นานนะคะ ไปได้นาน ราคาที่ลูกค้าจ่ายบอกเลยนะคะ ว่าคือมันเกินคุ้มแน่นอนนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าดูแลรักษารถของตัวเองด้วยเนาะอ่า นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูเลยสวยๆเนี่ยค่ะเหล็กท้ายนี่มีให้แมคโครดันแน่นอนนะคะ ด้านท้ายไม่ต้องกลัวว่าสีตัวฝาท้ายจะถลอกนะคะ หรือจะโดนฝาท้าย เพราะว่ามันมันออกมาจากตัวฝาท้ายนะคะ ลูกค้าแล้วก็ตัวนี้มันเป็นเหล็กตัวเดียวกันกับที่รองคัสซีนะคะแบน ตัวแบนตัดสิบห้ามิลหนามากๆ แล้วก็กันตัวนี้นะคะจะแตกเร็วนะคะเพราะว่าฝาท้ายเราตีกระแทกกับตัวรถเวลาเราเทดินนะคะนี่ช่างก็ออกแบบอู่ของเราออกแบบให้นะคะ อ่านี่ค่ะดูสวยมาก มีกันท้ายระเบิดให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบติดคัสซี อ่านี่ค่ะก็ให้ชมแบบเต็มๆคันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายติดคัสซี สามดวง ไม่ต่ำนะคะ อย่างลูกค้าบางเจ้าบอกว่ากลัวต่ำเนาะเวลาไปเทดินแล้วมันจะอัดกองดินนะคะ นี่ดูได้นะคะ ตัวอย่างคันนี้ไม่ต่ำเลยสวยมากค่ะ เวลาใส่กันฝุ่นท้าย ข้างหลังนะคะ มันจะเข้ากันเนี่ยค่ะ เป็นทรงแบบ สวยมากนะคะ อันนี้ก็ยื่นประมาณยี่สิบเซนนะคะ ทั้งท้ายแล้วก็ตัวหน้า รถวัยรุ่นเนาะลูกค้าอยากได้เราก็จัดให้ค่ะ แล้วก็มีโซ่เกาะไว้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเวลาใช้งานจริงจะเหยียบขาดนะคะ นี่ เวลาลูกค้า เจอหน้างาน นี่หน่อยก็สามารถยกโซ่ขึ้นนะคะ เลื่อนตำแหน่งขึ้น ได้นะคะ จัดให้ค่ะ งานสวยๆ เนี่ยค่ะฉ่ำมากค่ะลูกค้า สวยมากคันนี้ หล่อแบบจัดเต็มตามสไตล์ที่ลูกค้าต้องการนะคะ นี่ MEGAJO แปด C หกสูบปั๊มสาย สองร้อยสิบ แรงม้า โอ้โห หล่อมากเจ้าคันนี้ หวานเจี๊ยบเลยค่ะ สวยมากเนี่ยค่ะ ดูวัยรุ่นนะคะ มีแต่วัยรุ่นเลยค่ะ มารับรถก็ขอให้ ลูกค้านะคะ รับรถไปไว้ใช้งานวันดีฤกษ์ดีนะคะ วันนี้เนาะวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนค่ะ ขนเงินขนทองเข้าบ้านนะคะร่ำรวยเงินทอง ธุรกิจกิจการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ รวยรวยเฮงเฮงยิ่งยิ่งขึ้นไปคำหน้าคูณหลังเนาะอ่าก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมีอีกหนึ่งคันออกวันนี้นะคะ ก็ฝากลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านติดตามผลงานจากทางอู่หลานกำนันสุดของเราไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ